สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ เมื่อนี้นะคะเมื่อนี้แม่เกดกับสิมาสรุปหวยนะคะมาสรุปหวยให้นะคะ ที่แม่เกดไปหามานะคะ ที่แม่เกดไปหามาทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะท่านผู้ชม ก็บ่หลายนะคะเพราะว่า แม่เกดกับบ่มีเวลาว่างนะคะ ไปหานะคะ หาเลข หาตัวเด็ดๆดีๆนะคะ ก็ซ้ำนี่กะที่แม่เกดไปหามาเนี่ยแม่เกดว่าก็ถูกแล้วค่ะท่านผู้ชมถูกแล้วนะคะ หา หาหน่อยๆเขียนๆนะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แม่เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่เกดนะเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แม่เกดนะเด้อจ้า นี่แหละค่ะ แม่เกดก็บ่ว่างนะคะมื้อนี้มาพังโคนนะคะ มาพังโคน พาลูกสาวนะคะพาลูกสาวมาหาหมอนะคะ กับว่าหลายตัวนะคะท่านผู้ชม เลขนะคะเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นเลขของ ปูเถาเขานะคะ ปูเถานะคะ งวดก่อนปูเถาก็ให้ถูกนะคะให้ถูกมากติดต่อกัน แต่ว่าออกออกตะข้างหน้านะคะท่านผู้ชมออกตะข้างหน้า เลขของปูเถานะคะ งวดนี้นะคะเลขของปูเถากับว่ามีหลายตัวนะคะ มีแค่สี่คู่นะคะท่านผู้ชมสี่คู่นะคะ สี่คู่ เนี่ย นี่ค่ะเลขของปูเถานะคะ เลขของปูเถานี่นะคะ หกเจ็ดสี่ค่ะห้าเจ็ด สี่เจ็ด ศูนย์หก แปดศูนย์ค่ะ นะคะท่านผู้ชม งวดก่อนเลขของปูเถากับเก้าหนึ่งนะคะสี่เก้าหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็ออกเลขล่างนะคะออกเลขล่างนะคะ นี่นะคะ แคปหน้าจอไปด้วยจ้า นี่นะจ้า แล้วก็ต่อมาเนาะค่ะต่อมาค่ะ ต่อมาค่ะก็เป็นเลขสูตรคำนวณนะคะสูตรคำนวณตัวเดียวนะคะ ตัวเดียว ซื้อได้ง่ายนะคะสำหรับคนงบหน่อยคือว่านะคะท่านผู้ชมกันนี้นะคะ หนึ่งสองนะคะหนึ่งสอง นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ด้วยจ้า เอาไป นอน เบิง นอนเบิงเล่นเล่นไปนะคะเพื่อว่ามันเข่านะคะท่านผู้ชม ก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะคะ หนึ่งสองนะคะนี่นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะต่อมากับเป็นเลขของพ่ออุทิศนะคะ พ่ออุทิศของแม่พิมพ์เฮ้าเนี่ยค่ะเนื้อย่างนะคะ นี่นะคะ นะคะ เพิ่นก็ให้ งวดนี้เพิ่นให้หกคู่นะคะท่านผู้ชมหกคู่นะคะ มีหกห้านะคะ หกแปดหกศูนย์ค่ะ เจ็ดหก ศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะเลขของพ่ออุทิศนะคะ เลขของพ่ออุทิศเฮานะคะเนาะ ของพ่ออุทิศแม่พิมพ์นะคะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไปด้วยจ้า แล้วก็มีต่อมานะคะต่อมา ต่อมากับเลขของอาจารย์นะคะของอาจารย์ท่องนะคะของอาจารย์ท่องฟ้าขาดของของอาจารย์ของแม่ควรนะคะของแม่ควร เพิ่นก็ใหายมากนะคะ นะคะ ขอให้นะคะท่านผู้ชม นะคะ นี่ค่ะ เพิ่นก็ใหายตัวนี้นะคะท่านผู้ชม แปดสี่ศูนย์ ศูนย์แปดสี่ ตัวรองนะคะก็มีเจ็ดสี่สามนะคะ ห้าแปดสี่นะคะ ล่างนะคะล่างล่างล่าง ของอาจารย์ก็ให้ห้าเจ็ดนะคะห้าแปดแปดศูนย์ค่ะ ห้าแปดเป็นตัวรองเพิ่นนะคะ ถ้าเพิ่นให้เน้นนะคะให้เน้น ห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ด นี่นะคะท่านผู้ชม ห้าเจ็ดนะคะ เลขของอาจารย์นะคะของอาจารย์ท่องฟ้าขาดนะคะ เลขอาจารย์ของแม่ขวนนะคะ นี่นะคะ มันไหมานะคะ แล้วก็ต่อมานะคะต่อมากับเป็นเลขของ แม่นาค่านะคะแม่นาค่าเพิ่นก็ถูกมา สองงวดแล้วนะคะแต่ว่างวดงวดที่สามสิเป็นจังไดคะก็ ลองเบิ่งนะคะ นี่นะคะเลขของนาค่านะคะของ แม่นาค่านะคะ เพราะว่านาเพิ่นว่า เพิ่นกระถึกมาแล้วนะคะ สองงวดงวดศูนย์สามเนี่ยออกตรงๆนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ มีหกสี่นะคะหกสี่แปดศูนย์นะคะหนึ่งสองนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ แคปหน้าจอไว้ด้วยจ้า แล้วก็ต่อมานะคะต่อมาเลขของคุณยายนะคะ งวดก่อนนะคะเลขของคุณยาย เพิ่นก็ได้ลักมานะคะลักมา เนี่ยค่ะเลขของคุณยายนะคะงวดก่อนเพิ่นได้ลักมา ลักสองค่ะลักสองเพิ่นก็ได้สองสามสองสี่สองห้าสองหกบอก สองห้าสองหกสองเจ็ดนี่ค่ะเพราะว่ามันออกสองแปดนะคะท่านผู้ชม ลักนะคะลักมันนะคะ อันนี้งวดนี้เพิ่นก็ให้ลักหามานะคะลักหามาก็มีหาหกนะคะหาเจ็ดหาแปดหาเก้านะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชม เลขหลักนะคะ เพิ่นว่าสิมาบนนะคะบนนะคะ เพิ่นว่าบน งวดนี้เราก็ตามต่อนะคะว่า สิเข้าบ่นะคะมาหอดเฮามันสิเข้าบ่นะคะก็ต่อมานะคะเลขปูหาหนึ่งค่ะเลขปูหาหนึ่ง เพิ่นก็ให้มาสามตัวนะคะสามคู่นะคะ สามคู่นะคะ ก็มีนะคะมี หกห้านะคะหกห้าสองเจ็ดแล้วก็แปดแปดค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไปด้วยจ้าเอาไว้เบิ้งนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม ที่แม่เกดไปหามานะคะที่แม่เกดไปหามา แล้วก็ต่อมานะคะต่อมาเลขของ แม่ขวนเฮ้านะคะแม่ขวนเฮ้าเป็นแม่ย่านี่แหละค่ะของแม่ขวนเฮ้านะคะ เป็นแม่ย่าของแม่เกดเองนะคะ นี่นะคะ แม่ย่าของแม่เกดเองนะคะแม่ขวนนะคะ นะคะ แม่เพิ่นก็ให้มานะคะแม่ขวนก็ให้มาห้าแปดสามนะคะแล้วก็แปดสามห้า สี่หกนะคะแล้วก็สี่ศูนย์ค่ะอันนี้เลขบนนะคะเลขบน บนนะคะอันนี้เลขล่างนะคะเลขล่างเพิ่นก็ให้ เจ็ดเจ็ด กับสี่เจ็ดนะคะท่านผู้ชม นะคะแต่ว่าแม่ขวนเพิ่นให้เน้นนะคะให้เน้น เจ็ดเจ็ดนะคะท่านผู้ชมให้เน้นเจ็ดเจ็ดนะคะ ให้เน้นเจ็ดเจ็ด นะคะ เลขของแม่ขวนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เลขของแม่ขวนเฮานะคะ ไปเบิ่งมาท่านกะแคปหน้าจอไว้ด้วยจ้า กะ ต่อมานะคะต่อมา เลขของเลข ลายเส้นนะคะลายเส้นของปูนะคะ ของปูสำนักสงฆ์อำไพวันนะคะ ลูกศิษย์ปูนะคะลูกศิษย์ปูเพิ่นก็ได้ส่งมาให้แม่เกดนะคะ เพิ่นเมตตานะคะเพิ่นก็เลยว่าแม่เกดเอาไปแบ่งปันท่านผู้ชมแน่นะคะแบ่งปันแฟนคลับแน่นะคะ เพื่อ ว่าสิ ถูกนะคะถูก หวยนะคะแต่ว่าแม่เกดเห็นตัวนี้นะคะแม่เกดเห็นตัวนี้ เห็นตัวนี้นะคะ เห็นเป็นศูนย์เจ็ดนะคะเห็นเป็นศูนย์เจ็ดแล้วก็สองสามค่ะ แล้วก็ห้าหก เก้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เก้าหนึ่งค่ะเดี๋ยวแม่เกดกับ หลังคลิปนี้เดี๋ยวแม่เกดสิให้เบิ้งนะคะว่าลายเส้นปูนะคะคันผู้ใดนะคะได้เข้าไปเบิ้งนะคะ คงสิเห็นนะคะเพราะว่าแม่เกดได้ลงให้มื้อเช้าวันนี้นะคะ นี่นะคะเลขของ ปู่สำนักสงฆ์อำไพวันนะคะ วัดสว่างธรรมบันดาลนี่นะคะนี่นะคะ มันก็หายมากนะคะ แต่ว่าโชคไปโชคมันนะคะ ลายเส้นของปู่เฮามาแปลเป็นเลขเอาเนาะค่ะ แล้วก็ เลขนะคะเลขจุดธูป แม่ย่านางนะคะเลขจุดธูปของแม่ย่านางค่ะ ก็ได้ตัวนี้นะคะได้ตัวนี้ จุดธูปไปได้หนึ่งแปดสี่นะคะหนึ่งแปดสี่ ที่แม่เกดได้ ไหว้แม่ย่านางนะคะก็เลยจุดธูปขอโชคขอลาภไปเลยนะคะขอโชคขอลาภไปเลยนะคะ ก็ได้หนึ่งแปดสี่นะคะท่านผู้ชม นะคะ หนึ่งแปดสี่นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะต่อมาก็เลขของพ่อค้าขายไข่นะคะพ่อค้าขายไข่ งวดก่อนเพิ่นก็ว่าสองสามห้าเจ็ดแต่ว่าเพิ่นก็ว่าสามนี่ เป็นแปดก็ได้นะคะแต่ว่าเฮาก็บ่แม่นเซียนปานนั้นเนาะค่ะเฮาก็แปลบ่ได้ แต่ว่างวดนี้แม่เกดเลยว่าให้จับคู่ให้โลดนะคะ เพราะว่า พอมาแล้วเนาะค่ะแม่เกดก็ปึกเนาะค่ะ สิว่าเป็นเลขสามเป็นเลขแปดนะคะมาจับจับบ่ได้ก็เลยให้เพิ่นจับคู่ให้เลยจ้าท่านผู้ชม ให้พ่อค้าเพิ่นจับคู่ให้เลยทั้งหมดมีแปดคู่นะคะท่านผู้ชมมีแปดคู่นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม มีแปดคู่ นะคะเลขพ่อค้านะคะ เพิ่นก็จับคู่ให้แล้วนะคะก็มีหนึ่งแปดนะคะ สองแปดสี่แปดนะคะศูนย์แปดหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดสองหนึ่งแปดสองนะคะท่านผู้ชม นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ แต่ว่านะคะแต่ว่าเลข เลขที่เข้ากันนะคะที่เข้ากันก็มีเลขของปู่เฒ่านะคะเลขของปู่เฒ่า เลขของปู่เฒ่าก็เลขของอาจารย์ท่องฟ้าขาดนะคะเข้ากันอยู่เนาะค่ะ ห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ด มีห้าเจ็ดนี่เลขของปู่เฒ่าสิมีห้าเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ด แต่ว่าเลขของอาจารย์ท่องฟ้าขาดนะก็ห้าเจ็ดนะคะแต่ว่า เพิ่นให้เน้นเลยนะคะ แต่ว่าก็อันนี้ก็เข้ากันกับเลขของแม่ขวัญนะคะเข้ากันกับเลขของแม่ขวัญสี่เจ็ดนะคะท่านผู้ชม สี่เจ็ดนะคะ นะคะ อันนี้ก็เข้ากันกับเลขของพ่ออุทิศนะคะเลขของพ่ออุทิศ ศูนย์หกนะคะ เข้ากันอยู่ค่ะ กะบ่หลายนะคะที่แม่เกดไปหามานะคะบ่หลายตัวนะคะ เลขของปู่เฒ่าเฮานะคะ นะคะ เลขอาจารย์ท่องฟ้าขาดนะคะ กับเลขของแม่ขวัญเฮาเพิ่นก็บอกว่า เน้นนะคะให้เน้นๆนะคะให้เน้นๆนะคะ ให้เน้นๆห้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชมห้าเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ด แม่เกดก็จะเอาลายเส้นนะคะลายเส้นของปู่ ที่เห็น ลูกศิษย์ปู่นะคะเพิ่นได้ส่งมาให้แม่เกดนะคะ ผู้ใดได้เข้าไปเบิ่งคงสิเห็นแล้วเนาะค่ะ ว่าแม่ อันนี้บ่แม่นกระดาษนะคะเดี๋ยวอยู่ในโทรศัพท์นะคะ ลูกศิษย์ปู่นะคะอยู่สำปูสำนักสงฆ์อำไพวันนะคะเพิ่นเมตตาเพิ่นเลยส่งลายเส้นนะคะลายเส้นของปู่สำนักสงฆ์อำไพวันนะคะ มาให้แม่เกดมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ มันจะให้เบิ่งนะคะ สิเห็นบ่นะคะ แป๊บนึง นี่ค่ะ นี่นะคะ ที่ โอนส่งมานะคะแต่ว่าแม่เกดก็เห็นนะคะ เห็นเป็นเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดสองสามห้าหกนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะท่านผู้ชม นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะนี่แหละค่ะ ที่ปู่เพิ่นให้มานะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ลูกศิษย์ปู่นะคะที่เพิ่นส่งมานะคะมาแบ่งปันนะคะ มาแบ่งปัน ค่ะ นะคะไปเห็นเป็นตัวได้ค่ะ บอกแม่เกดน้ำเด้อจ้า แม่เกดก็ แปลบ่ออกคือกันนะคะ ที่แม่เกดลงหายแม่เกดก็เห็นนะคะเห็นเป็นศูนย์เจ็ดสองสาม ห้าหกกับสิบเก้านะคะเก้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชม นะคะ นี่นะคะที่แม่เกดไปหามานะคะที่แม่เกดไปหามาให้ท่านผู้ชมนะคะ กับบ่หลายสำนักนะคะบ่หลายสำนัก แต่ว่าเลขส่วนตัวนะคะเลขส่วนตัวที่แม่เกดซื้อนะคะแม่เกด มักนะคะ มักแปดสองสี่กับแปดสองห้านะคะท่านผู้ชมแล้วก็หนึ่งสองนะคะท่านผู้ชม ที่แม่เกด แม่เกดมักนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะที่แม่เกดมักนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แม่เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ให้แม่เกดนะเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้แม่เกดหาคลิปต่อๆไปแล้วก็งวดหน้านะคะที่แม่เกดสิหามาฝากท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่างวดนี้นะคะงวดนี้ค่ะแม่เกดก็ขอให้ ทุกคนนะคะทุกคน ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ ใส่วัน มื้ออื่นนี่นะคะเลขออกวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกสี่นะคะ ขอให้ถูกทุกคนนะคะขอให้ถูกทุกคนรวยๆนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ